ข่าวดีครับ ถ้าข่าวร้ายคือการปลดพนักงาน ข่าวดีก็คืออะไรครับ ข่าวดีคืออะไรครับ ก็ต้องมีการจ้างพนักงานถูกไหมฮะและในสถานการณ์แบบนี้จะจ้างพนักงานคือธุรกิจอะไรและจ้างได้มากแค่ไหน ฟังแล้วจะตกใจนะ พิซซ่าเนี่ยจะจ้างพนักงานถึง 6,000 คน โดยเฉพาะในช่วง High Season ปลายปีนี้ที่จะมาถึง แต่ไม่ใช่ประเทศไทยครับนะ สำหรับธุรกิจที่ประกาศตัดสินใจจะมีการจ้างงานสูงขึ้นถึง 6,000 คนเนี่ยนะครับเป็นธุรกิจที่อยู่ในกลุ่มประเภทอาหารฟาสต์ฟู้ดชื่อดังของประเทศอังกฤษ หรือว่ามีอาณาจักรนะหรือว่าสาขาเนี่ยที่ขยายต่อไปนี่นะครับอยู่ในสหราชอาณาจักรคือ 4 ประเทศที่เรียกว่า UK ท่านผู้ชมเคยไปอังกฤษไหมครับ แล้วก็เคยไปที่สหราชอาณาจักรไหมครับ ถ้าหากว่าเคยไปที่อังกฤษในบางทีหิวๆอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนึกถึงพวกฟาสต์ฟู้ดพวกอาหารพวกแมคโดนัลล์หรือพิซซ่าอะไรก็แล้วแต่ก็มีอยู่ไม่กี่ยี่ห้อนะฮะถ้าไม่นับแบรนด์ที่มาจากอเมริกา หนึ่งในนั้นก็คือแบรนด์ที่มีชื่อว่าโดมิโนพิซซ่าจริงๆโดมิโนพิซซ่าในประเทศไทยก็มีนะครับบริษัทโดมิโนพิซซ่ากรุ๊ปเนี่ยนะฮะก็เป็นเครือข่ายของธุรกิจพิซซ่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในสหราชอาณาจักรคือใน 4 ประเทศเนี่ย แบรนด์เนี่ยใหญ่สุดแล้วสำหรับพิซซ่านะอังกฤษเวลส์สกอตแลนด์ไอร์แลนด์นะทีนี้โดมิโนพิซซ่าเนี่ยนะครับเขาประกาศตัดสินใจ แบบชนิดที่แบบตื่นเต้นกันเลยประกาศรับพนักงานถึง 5,000 ตำแหน่งหรือ 5,000 คน นี่ 5,000 คนเราก็ไปดูในรายละเอียดว่าเขารับอะไรบ้างก็ปรากฏว่ารับกุ๊กที่ทำพิซซ่าหรือเชฟนั่นเอง สองรับพนักงานที่จัดส่งอาหารฟาสต์ฟู้ดประเภทพิซซ่าของเขา ก็แสดงว่าตอนนี้คือพฤติกรรมของผู้บริโภคในอังกฤษนะเปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้ไม่งั้นไม่รับกุ๊กเพิ่มกับรับคนส่งพิซซ่านะนอกจากที่ถามว่าเมื่อกี้บอก 6,000 เมื่อกี้ออกบอก6,000ว่ามันมีอีก 1,000 ตำแหน่ง เป็นโครงการที่รัฐบาลอังกฤษซึ่งก็เหมือนกับโครงการรัฐบาลไทยเนี่ยนะครับที่มีการบอกว่าร่วมมือจัดงานเรื่องจ็อบอะไรต่างๆแล้วก็ทางด้านของธุรกิจภาคเอกชนซึ่งก็คงได้รับการร้องขอจากรัฐบาลนั่นแหละให้มีการหาตำแหน่งงานช่วยเหลือคนที่ตกงานในขณะนี้รวมถึงบรรดานักศึกษาที่จบจากการทำงาน ที่อังกฤษก็เป็นลักษณะของโครงการร่วมกันระหว่างทางด้านของรัฐบาลอังกฤษกับธุรกิจเอกชนก็เลยทำให้อีก 1,000 ตำแหน่งเนี่ยจะรับบรรดาพวกนักศึกษามาในฐานะของพนักงานฝึกงานนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการรัฐบาลอังกฤษช่วยเหลือแรงงานที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เพราะฉะนั้นใน 6,000 ที่เขารับเนี่ย 5,000 เนี่ยรับกับบริษัทเต็มๆทำงานเต็มที่แต่ 1,000 นี่คือเป็นโครงการที่ร่วมช่วยเหลือจากรัฐบาลของอังกฤษนะครับ โดมินิกพอลนะครับซึ่งเป็นประธานเจ้าที่บริหารของ CEO Domino Pizza Group เนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่า บริษัทตัดสินใจที่ต้องมีการจ้างงานสูงถึงขนาดนี้ด้วยเหตุผลหนึ่งก็เพราะว่าในช่วงอีกประมาณ 3 เดือนข้างหน้าซึ่งจะเป็นช่วงของสิ้นปี และในช่วงสิ้นปีแล้วเนี่ยนะครับตามปกติก็จะมีเทศกาลสำคัญหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเทศกาล Christmas Eve Year End ต่อ New Year แล้วอาจจะมีช่วงก่อนถึงเทศกาลของ Christmas Eve เนี่ยนะฮะก็จะมีลักษณะของช้อปปิ้งอะไรต่างๆซึ่งเป็นช่วงที่กำลังเข้าสู่ช่วงปลายปีตลอดจนการจับจ่ายใช้สอยซึ่งในภาวะปกติเนี่ยครับช่วง quarter สุดท้ายหรือไตรมาสที่ 4 ของอังกฤษเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงของเฉลิมฉลองทุกสิ่งทุกอย่างการจับจ่ายใช้สอยก็จะสูงแต่พอมันอยู่ในสถานะของโควิดแล้วเนี่ยเชื่อว่าธุรกรรมพวกนี้มันอาจจะหายไป แต่มันอาจจะหายไปส่วนหนึ่งกลับไปอยู่ในเรื่องของ Delivery และออนไลน์ ก็เลยทำให้โดมินิกพอลเนี่ยให้เหตุผลสูงว่าการกลับมาจ้างงานถึง 6,000 คน รวมถึงโครงการที่ร่วมกันระหว่างรัฐบาลอังกฤษกับทางด้านของโดมิโนพิซซ่าเนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้บริการกับลูกค้าของโดมิโนพิซซ่าเนี่ยในชุมชนในเมืองนะครับช่วงเวลาเทศกาลสำคัญปลายปีนี้ที่จะมาถึงนะแสดงว่าเขาคงมองเห็นนะครับว่าในช่วงเทศกาลปลายปีนี้เอาละแม้มันจะอยู่ในช่วงโควิดก็ตามแต่เชื่อว่ายอดขาย อาหารโดยเฉพาะพิซซ่าเนี่ยนะครับไม่น่าจะตกลงไปอย่างที่หลายคนเนี่ยกังวลมากขนาดนั้น นะแต่ถ้าถามว่าอย่างเนี้ยโดมิโนพิซซ่ากรุ๊ปเนี่ยรับ 6,000 คนเนี่ยเอาเข้าจริงๆเนี่ยนะครับช่วยเหลือคนที่ตกงานในระบบค้าปลีกของอังกฤษอยู่หรือเปล่าคำตอบคือไม่อยู่ครับ เพราะว่า นับตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิดในอังกฤษเป็นต้นมาเนี่ยนะฮะมีจำนวนของผู้ที่ตกงานในวงการอุตสาหกรรมค้าปลีกเป็นจำนวนสูงถึง 125,000 คน นี่คือเป็นข้อมูลที่มาจากศูนย์วิจัยค้าปลีกในประเทศอังกฤษ เฉพาะ sector นี้หรือกลุ่มนี้กลุ่มเดียวคือกลุ่มธุรกิจค้าปลีกในอังกฤษเนี่ยตกงานถึง 125,000 คน แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าแล้วทำไมอะจ้างน้อยกว่าคนตกงาน แต่สิ่งสำคัญก็คือตอนนี้มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันแล้วก็จ้างกันนะครับ นั่นจึงเป็นข่าวดีหนึ่งของคนที่อยู่ในประเทศอังกฤษครับว่าคุณอาจจะมีงานทำก็ได้กับโดมิโนพิซซ่าไม่ว่าตำแหน่งงานนั้นคุณจะเป็นเคยเป็นเชฟทำพิซซ่ามาก่อนหรือเปล่า หรือคุณอาจจะเป็นพนักงานส่งอาหารสินค้าเครื่องดื่มให้กับที่อื่นหรือเปล่า ที่นั่นพร้อมรับอาแขกรับเต็มที่นะครับสำหรับ 6,000 ตำแหน่งนะฮะ